ครับชุดบายศรีสู่ขวัญ เป็นประเพณีของทางภาคอีสานนะครับ ซึ่งก็
สามสิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ รวมเป็นเวลา หนึ่งร้อยสิบห้า วัน หรือ สาม เดือนกับ ยี่สิบห้า วัน อาศัยของราษฎร ที่ถูกน้ำท่วมขัง ห้าหมื่นสี่ร้อยสามสิบเอ็ด หลัง โรงเรียน หนึ่งร้อยหกสิบสอง แห่ง วัด หนึ่งร้อยหกสิบสาม วัด สถานีอนามัย ยี่สิบหก แห่ง นาราชน ภาคราชการและภาคเอกชนได้ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์อย่างเต็มกำลัง ซึ่งคณะท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจแก่พี่น้องประชาชน ตำบลสามงาม อำเภอสาม
ภัย ตามที่ได้ บ้านเรือนสถานที่ราชการตรีได้มีมติฐานภายหลังน้ำลดได้อย่างรวดเร็วควบคุมการก่อสร้างซึ่งการดำเนินเจ็ดแห่งประกอบด้วยโรงเรียนบ้านอำเภอสามงาม
ท่านที่หนึ่งค่ะ นางวันธนีวัฒน์ดิฉันไม่ใช่ จากคน ใหญ่โตคนเดียวที่จะทำงานนี้สำเร็จนะคะเราเป็นทีมเวิร์กกันนะคะพักรัฐมนตรีไทยสุขิตค่ะ ท่านต่อไปที่กล่าวสิประภาค่ะของท่านพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาค่ะรัฐมนตรีกลาโหมค่ะ ต่อไปค่ะ คุณธัญธรค่ะณฤทธิ์ ของคุณอรนงค์สารผลค่ะของท่านภูมิสารผลรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ค่ะ ยังมีหลายท่านที่ไม่ได้มาณวันนี้เออแล้วเชิญด้านนี้ค่ะแถวเรียงหนึ่งเลยนะคะ
เกษตรกรของโรงเรียน ก็คือ ซึ่งเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เอาเอาม้วนแล้วรูด
ทำการซ่อมแซม อาคารเรียนใหม่นี้โดยการทางสงฆ์อยู่นะครับ ต่อจากนี้ไป ส่วนราชการที่ ในท่าน ส่วนราชการที่ ในสังกัดกระทรวงแต่ละท่านนะครับ
เดี๋ยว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  ท่านโยธายืนคู่กับคุณหมอหน่อยครับ
ก็ผมขอเรียนเชิญท่านได้
อยู่นู้นนู้นข้างเสา
มานำ คู่สมรสของคณะรัฐมนตรีคู่สมรสของรัฐมนตรีของท่านนะครับไปที่ต้นไม้ที่ได้ที่
จ้า
เพื่อลดความมหา
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาทินเนอร์เก็บครับเอาทินเนอร์